สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากการที่ติดตามข่าวกันมานาน ในที่สุดก็ได้มีการยืนยันจากทางค่าย Yamaha แล้วว่า จะมีการเปิดตัวเจ้ารถบิ๊กสกูตเตอร์คันเก่งคันนี้ในประเทศไทยอย่างแน่นอน กับ All New Yamaha Xmax 300 แต่ยังไม่ได้ระบุเวลาอย่างแน่ชัด แต่คาดการณ์กันว่าเป็นไปได้สูงมากๆสำหรับงาน Big Motor Sale ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งหากจะพูดถึงรถแนวสกูตเตอร์ในบ้านเราแล้ว ตอนนี้สำหรับในระดับ Entry Class ก็จะเป็นการฟัดกันระหว่าง PCX และ NMAX แต่หากขยับขึ้นมาเป็น Big Scooter ตอนนี้หลักๆที่ครองตลาดเลยก็หนีไม่พ้น Forza นั่นเอง ถึงแม้ว่าอาจจะมีการเข้ามาแจมตลาดของทางค่าย SYM กับ Suzuki กันบ้าง แต่ก็ยังไม่หวือหวาในวงกว้างเท่าไหร่นัก ทีนี้ในสถานการณ์ที่ทางค่าย Yamaha เองนั้นกำลังรุกตลาดในบ้านเราอย่างหนัก ท้าชนกับค่ายคู่แข่งอย่างเต็มตัว นับว่าน่าสนใจมากๆ ที่จัดหาคู่ชกในพิกัดเดียวกับ Forza มาอย่างนี้ ในเบื้องต้น เราลองทำความรู้จักกับเจ้า All New Yamaha Xmax 300 คันนี้กันให้ลึกซึ้งก่อน ว่าว่าที่คู่แข่งเบอร์หนึ่งในอนาคตคันนี้จะพร้อมรบขนาดไหนสำหรับจุดมุ่งหมายในการออกแบบ Yamaha Xmax 300 นั้น ชัดเจนว่าทางค่ายต้องการมอบประสบการณ์ในการขับขี่รถสกูตเตอร์ที่ดีที่สุด หรือที่เรียกกันว่ารถสกูตเตอร์แบบ High End แบบที่เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันทั้งในเมืองและวิ่งออกทริปให้กับผู้ที่ครอบครองเป็นเจ้าของมันโดยดีไซน์และท่านั่งที่เน้นความเป็นสปอร์ตสูงมากๆ ถ่ายทอด DNA มาจากตระกูล Max เต็มตัว มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบใหม่ขนาด 292 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 วาล์ว 4 จังหวะ Single Overhead Camshaft แบบ Blue Core อันเป็นเอกลักษณ์ของทาง Yamaha ที่ให้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันไปในตัวด้วย วัสดุที่เลือกมาใช้ในแต่ละส่วน จะเน้นความเป็นพรีเมียมไปในตัวอย่างชัดเจน โช้คอัพหน้านั้นเป็นแบบ Dual Clamp พร้อมระบบเบรกแบบ ABS ทำงานร่วมกับดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง และออปชันที่น่าสนใจมากๆก็คือ Traction Control System หรือระบบป้องกันล้อหลังหมุนฟรี ซึ่งมีไม่บ่อยเลยที่จะใส่มาให้ในรถระดับคลาสนี้ รวมไปถึงระบบ Smart Key คือระบบที่เราไม่ต้องเสียบกุญแจบิดที่เบ้าอีกต่อไปแล้ว เพียงแค่มีกุญแจติดตัว ก็สามารถสตาร์ทได้เลย ล้อด้านหน้ามีขนาด 15 นิ้ว และด้านหลัง 14 นิ้ว ซึ่งจะให้ความสมดุลในการขับขี่มากที่สุด เมื่อคำนวณจากโครงสร้างโดยรวมของ Xmax 300 ระบบไฟนั้นด้านหน้าเป็นไฟ LED แบบ Twin Eye และทำงานร่วมกับไฟ LED High Beam ส่วนด้านหลังก็เป็น LED แบบ Tail Light ส่วนของการออกแบบบอดี้ของรถนั้น ใช้เอกลักษณ์ในคอนเซปต์บูมเมอแรงจากรถในตระกูลแม็กรุ่นอื่นๆ แฮนด์รถนั้นเป็นแบบ handlebar ที่มีมิติกระชับ สามารถ control รถได้ง่าย ในขณะที่หน้าจอแสดงผลนั้นเป็น LCD ที่มีทั้งการแสดงผลแบบอนาล็อก และดิจิตอลผสมผสานกัน ที่สำคัญอันจะขาดไม่ได้เลยสำหรับรถในแนวนี้ก็คือ พื้นที่เก็บของใต้เบาะ Xmax 300 เองนั้น ให้พื้นที่ใต้เบาะขนาดใหญ่มหึมา ที่นอกจากจะใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ถึง 2 ใบแล้ว ยังใส่ของอย่างอื่นในขณะเดียวกันได้ด้วย อันนี้น่าจะเหมาะสมกับคนที่ชอบเดินทางมากๆ โดยสีที่เปิดตัวกันในตอนนี้คือสี Lunar Grey Milky White Forza Bronze ทีนี้แน่นอนว่าสิ่งที่หลายต่อหลายคนได้สอบถามกันเข้ามานั่นก็คือ ในเรื่องของราคาว่าจะเปิดตัวกันมาที่เท่าไหร่ ตรงนี้ณขณะนี้ถือว่ายังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการ แต่เป็นไปได้สูงมาก ที่ราคาของตัวรถนั้นจะสูงกว่าบรรดาคู่แข่งทั้งหลายในบ้านเรา เพราะรถมีออปชั่นมาเต็มๆ และมีความเป็นพรีเมียมเป็นอย่างมาก ดังนั้นอาจจะเปิดตัวกันอยู่ที่ประมาณ 169,000 ถึง 175,000 บาท เมื่อเทียบกับสัดส่วนความต่างกันของราคา Forza 300 และ Xmax 300 ในทางฝั่งยุโรปครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ